สวัสดีตอนเช้าเวลาประมาณ 8:40 8:50 นะของวันที่ 23 กันยายน วันนี้ก็มาอัปเดตตลาดต่างประเทศกันเนอะของ ตลาดอเมริกาที่ทำการปิดไปเมื่อวันศุกร์ที่ 21 กันยายนเนอะก็ดาวโจนส์เนี่ยก็คือปิดไปที่ 42,063 จุดนะบวกขึ้นมา 38.17 จุด S&P ปิดติดลบไป 11.09 จุดนะปิดที่ 5,702.55 จุด ส่วน NASDAQ ก็ปิดลบ 65.66 จุดนะปิดไปที่ 17,948.32 จุด สาเหตุที่ดาวโจนส์บวกมาเล็กน้อยก็อาจจะคาดว่านักลงทุนเนี่ยเริ่มชะลอจากแรงซื้อที่พุ่งขึ้นเมื่อวันก่อนหน้าเนอะเนื่องจากนักลง หลังจากที่เฟดได้มีการประกาศลดดอกเบี้ยไป 50 สตางค์เนี่ย 50% 0.50% นั่นเอง ก็จากวันพฤหัสที่มีแรงซื้อเข้ามา อย่างหนาแน่นก็ส่วนวันศุกร์ก็มีการชะลอตัวลงไป โดยตอนนี้ตลาดหุ้นดาวโจนส์เนี่ยแนวจุด stop loss ที่สำคัญของดาวโจนส์คือไม่ควรหลุด 41,500 นะ หากหลุดต่ำกว่า 41,500 ก็ควรจะ stop loss หากไม่หลุดก็มีลุ้นขึ้นไปทดสอบบริเวณเส้นฟิโบ 161.8 ก็คือแถวๆบริเวณ 42,500 นั่นเอง ตอนนี้ดาวโจนส์ก็คงเล่นในกรอบ 41,500 จนถึง 42,500 โดยประมาณก็ทำการบ้านกันต่อนะ ต่อมาก็เป็นน้ำมัน WTI น้ำมัน WTI คือเมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมาคือปิดลบไป 3 เซนนะ แต่ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพุ่งมาถึง 4% ละ ตอนนี้ราคา WTI เนี่ยอยู่ที่ 71.34 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะ หากยืนเหนือ 70 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้ก็มีลุ้นไปทดสอบ target ถัดไปคือ 72.50 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนั่นเองนะ ส่วนทองคำเนี่ยหลังจากเบรกแนวต้านบริเวณ 2,620 ดอลลาร์มาได้เนี่ยก็ไปทดสอบบริเวณ 161.8 ก็คือแถวๆ 2,650 นั่นเองนะ พอทดสอบได้หากเบรกผ่านได้ก็มีลุ้นไปต่อ แต่ถ้าผ่านไม่ได้ก็คงไหลลงมาเล่นอยู่ในกรอบ 2,620 จนถึง 2,650 ดอลลาร์ต่อตันออยล์ ส่วน BTC ก็เบรกไปแรงเลยนะ ตอนนี้ก็ไปทดสอบแถวบริเวณ 63,800 ตามที่บอกไปคือเส้นฟิโบ 200% นะ ตอนนี้ BTCUSDT คงเล่นอยู่ในกรอบ 62,500 จนถึง 63,800 นะ หากเบรก 63,800 ไปได้ เที่ยวนี้ก็มีลุ้น 64,500 โดยประมาณนั่นเอง ส่วน SET Index บ้านเราเนี่ยก็ตอนนี้ก็คงเล่นในกรอบอยู่ที่ 1440 ถึง 1460 นะ หากเบรกไปทางไหนก็ไปทางนั้นเลย เช่นหากหลุด 1440 ก็อาจจะย้อนลงมาด้านล่างก็คือแปลว่าจบรอบ rebound แต่หากยืนทะลุ 1460 ได้ก็มีลุ้นไปต่อนั่นเอง ส่วนเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อก็คือในเรื่องของค่าเงินบาทนะต้องดูดีๆนะ ตอนนี้ก็หลุด 33 บาท ต่อ US ดอลลาร์มาแล้วนะก็ต้องดูดีๆว่าทิศทางแนวโน้มจะไปทางไหน ส่วนกองทุนวายุภักษ์ก็ได้มีการปิดการจองสำหรับนักลงทุนรายย่อยและก็สถาบันไปแล้ว สำหรับใครที่มีการจองไปแล้วก็เดี๋ยวต้องรอการประกาศเรื่องของ small lot first ของวันที่ 25 กันยายนนี้นะ ว่าจะได้หน่วยลงทุนกันเท่าไหร่ก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งก็งั้นวันนี้ก็อัปเดตตลาดกันประมาณนี้ก่อนเนอะแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย